สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Star Tarot ยู เอส เอ Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี ในหัวข้อที่ว่าถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยจะต้องจบลงกับใครบางคนที่คุณคิดว่าไปต่อไม่ได้แล้วเนี่ย แล้วในวันข้างหน้าเนี่ยคุณจะเจอใครใหม่ที่ดีกว่านี้ไหม ในคลิปวิดีโอนี้คุณจะได้คำตอบ สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นนะความสัมพันธ์ของคุณน่ะ มันอาจจะเดินมาถึงจุดจบแล้วกับใครบางคนที่เอ่อเป็นพลังงานของไพ่ Wheel of Fortune แล้วก็ไพ่ The Lovers มันหมายถึงสิ่งที่คุณเคยมีเคยได้ ตอนนี้มันมันหมดลงนะ อาจจะเป็นไปได้ที่ คู่ของคุณ ถ้าเป็นพลังงานของไพ่คิงถือเหรียญเนี่ย ก็ อาจจะเป็นไปได้ที่ว่าเขาอาจ เจอใครใหม่นะที่ ดึงคนคนนั้นนะมาเป็นข้อเปรียบเทียบกับคุณ ก็เลยส่งผลให้ ความสัม ความสัมพันธ์ของคุณนะ อาจจะไม่มี ความคืบหน้าหรืออาจจะต้อง หยุดลง แล้วก็สิ่งที่คุณเคยมีเคยได้ นะในเรื่องเงินทองความช่วยเหลือนะการที่เขาให้ความสำคัญกับคุณเนี่ยตอนนี้มันก็จะหมดลง หรือการที่คุณอยู่กับใครบางคนตตรงเนี้ยตอนนี้มันเหลือแค่ เอ่อ การที่เอ่อทำอะไรบางอย่างอะ ร่วมกันเป็นแค่หน้าที่หรือไม่เช่นนั้นเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ที่ว่าคุณก็ยังต้อง เอ่อพึ่งพาอาศัยเขาอยู่ นะอันนี้ก็เป็นการทำนายดวงโดยรวมซึ่ง ก็อาจจะ ตรงกับคุณหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้แต่สิ่งที่เบื้องบนน่ะต้องการที่จะสื่อสารกับคุณ คนที่เกิดในวันพฤหัส สำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องความสัมพันธ์ตอนนี้แล้วคุณยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอายังไงดีเพราะว่าเป็นพลังงานของไพ่สองดาบ แล้วก็ไพ่ The Hermit บวกกับไพ่ The Outcome เนี่ยนั่นก็คือไพ่ เด็กถือถ้วย ก็เป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับว่าช่วงเวลาเนี้ย สิ่งที่คุณคิดว่าคุณกำลังจะจบความสัมพันธ์กับ คู่ของคุณ เอ่อ มันจะมีใครเข้ามา เอ่อระหว่างกลาง ของความสัมพันธ์ ซึ่งอาจจะเป็นในด้านคุณด้วยที่ว่า เอ่อเป็นตัวแทนของเอ่อไพ่เด็กถือถ้วย ที่อาจจะเข้ามาในช่วงนี้ให้คุณ เอ่อได้เปรียบเทียบหรือว่า ทำให้คุณเนี่ยคิดที่จะตัดสินใจคบหากับคนคนนี้ แล้วเอ่อไพ่ที่เป็น พลังงานของไพ่สี่ดาบไพ่สองดาบแล้วก็ไพ่ The Hermit เนี่ย ก็บ่งบอกแล้วก็ อยากจะเตือนสติกับคุณว่า ให้คุณน่ะต้องอยู่นิ่งนะอย่าเพิ่งตัดสินใจอย่าเพิ่งคบใครในช่วงเวลานี้เพราะว่าเป็นสถานการณ์ที่คุณจะเสียเปรียบ เสียเปรียบในด้านไหนการที่คุณจะไม่ได้รับความช่วยเหลือจาก คู่ครองของคุณที่ถึงแม้ว่าตอนเนี้ย เขาเริ่มที่จะเอ่อเปลี่ยนไปเริ่มที่จะไม่เป็นเหมือนเมื่อก่อนนะความ เอาใจใส่กับคุณความรับผิดชอบหน้าที่ในเรื่องการเงินสิ่งที่เขาเอ่อ support ช่วยเหลือคุณตอนนี้มัน มันไม่เหมือนเดิมแต่เป็นสถานการณ์ที่ คุณเรียกร้องอะไรไม่ได้ แล้วบางครั้งเนี่ย คุณรู้แหละว่านิสัยของคนคนนี้เพราะเขาเป็นตัวแทนของ ไพ่คิงถือเหรียญคนคนนี้เขาจะมี option มีทางเลือกเยอะเขาก็จะมีคนผ่านเข้ามาในชีวิตเขาเยอะแหละเพราะเขารวยนี่เขาเลือกได้ แล้วก็เป็นสถานการณ์ที่คุณน่ะจะต้องเตรียมตัวแล้วก็รู้ตัวอยู่ตลอดเวลาว่า เอ่อ คุณน่ะไม่มีทางเลือกแต่เขาน่ะมีฉะนั้น ช่วงเวลาเนี้ย คุณจะต้อง ออกไป เรียนรู้วิชาชีพหรือว่าทำอะไรก็ได้นะเพื่อให้ตัวคุณเองเนี่ยอยู่ได้ด้วยตัวเองกรณีว่าวันข้างหน้าถ้ามันมีบางสิ่งที่เปลี่ยนไปเกิดเขาคิดที่จะ จบความสัมพันธ์กับคุณนะ เพราะว่าไพ่ The Lover แล้วก็ไพ่ Wheel of Fortune มันไม่มีคำว่าตลอดไป สิ่งที่คุณเคยมีเคยได้ความรักความสัมพันธ์ มันอาจจะเปลี่ยนไปฉะนั้นต่อให้ไพ่ชุดนี้มันเป็นพลังงานในด้านลบคำทำนายมันอาจจะแบบว่า ทำให้คุณเนี่ย เอ่อหมดกำลังใจหรือว่า ผิดหวังแต่ว่าขอให้คุณเนี่ยมองไปในด้านบวก กับ การที่คุณเนี่ยได้รู้สถานภาพตัวเองได้รู้จิตใจของคู่ของคุณอะว่าตอนนี้เขาคิดยังไง แล้วอะไรคือสาเหตุที่ทำให้เขาเปลี่ยนไป สิ่งที่คุณเคยมีเคยได้มันมันไม่เหมือนเดิม แล้วในเวลาเดียวกันก็อย่างที่บอกอะว่าช่วงเวลาเนี้ยมันอาจจะมีใครเข้ามาในความสัมพันธ์ ไพ่ก็เตือนคุณว่าให้อยู่นิ่งๆไปก่อน คนที่เข้ามาเนี่ยเป็นพลังงานของไพ่เอ่อเด็กถือถ้วย ก็เป็นสถานการณ์ที่คุณคาดหวังอะไรจากคนคนนี้ไม่ได้ มีแต่เขาอ่ะจะเข้ามามองหาผลประโยชน์แล้วก็คาดหวังเอากับคุณ ซึ่งตอนนี้คุณตัวคุณเองคุณก็ยังเอาไม่รอด แล้วถ้าเกิดว่าคุณปล่อยให้ใครเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นการกระทำที่เหมือนกับว่าคุณอยากจะแก้แค้น หรืออยากจะทำให้คุณรู้สึกดี โดยการที่ว่ามีใครเข้ามาให้ความสำคัญกับคุณนะ แต่ก็อย่างที่บอกอะเป็นเรื่องชั่วครู่ชั่วคราวที่ทำให้คุณรู้สึกดี แต่ว่ามันไม่ได้มีความมั่นคงในเรื่องการเงินผลประโยชน์หรือว่าพึ่งพาอะไรไม่ได้ ฉะนั้นเดี๋ยวดีไม่ดีคนที่เขาเคยเลี้ยงดูคุณนะ เขาก็ถ้าเขาจับได้ว่าคุณมีใครหรืออะไรเงี้ยบางทีเขาก็จะหมดความเมตตานะ หรือว่าตัดความช่วยเหลือจากคุณ อันนี้ก็คือสิ่งที่คุณจะต้องระวัง คุณต้องแน่ใจว่าคุณพึ่งพาตัวคุณเองได้ก่อน ก่อนที่จะตัดสินใจหรือทำอะไร โดยเฉพาะไพ่สองดาบ ไพ่สี่ดาบ แล้วก็ไพ่ The Hermit เนี่ย คุณทำอะไรคุณก็ต้องระวังนะ เป็นช่วงเวลาที่ไม่ปลอดภัย ไม่ว่าจะคนที่คนกำลังคบอยู่ตอนนี้คุณก็ยังไม่รู้เลยว่าจะทิศทางมันจะเป็นยังไง แล้วคนที่จะเข้ามาใหม่เนี่ยนะ โดยเฉพาะไพ่สองใบที่เป็นเอ่อไพ่เอ่อไพ่ที่ผู้จัดเลือกเพิ่มขึ้นมานะ แล้วก็ไพ่ The Outcome ก็เป็นพลังงานของไพ่เด็กถือถ้วยอีก ไพ่สองใบที่อยู่ข้างล่างเนี่ย ก็เป็นพลังงานของไพ่เด็กถือถ้วย แล้วก็เป็นไพ่สิบดาบ ก็หมายความว่าต่อให้คุณลองคบลองให้โอกาสคนคนนี้ ต่อให้เขาเข้ามาเยียวยารักษาจิตใจคุณทำให้เขารู้ทำให้คุณรู้สึกดีนะ ถ้าเกิดว่าคุณเอ่อโดนใครทิ้ง หรือว่าคุณจะต้องเอ่อเริ่มต้นความสัมพันธ์กับใครใหม่นะ มันอาจจะเป็นสถานการณ์บังคับมาที่เหมือนกับว่าคุณก็อยากจะมีใครเข้ามาเยียวยารักษาจิตใจคุณ แต่บอกได้เลยว่าท้ายที่สุดน่ะมันก็ไปกันไม่รอด เพราะว่าอะไร เพราะ เพราะว่าเป็นไพ่สิบดาบ เพราะถ้าเกิดว่าคุณไม่มีผลประโยชน์อะไรให้เขา หรือถ้าเกิดว่าคุณไปคาดหวังอะไรจากเขาแล้วให้เขามานั่งรับผิดชอบชีวิตคุณ หรือว่าคุณจะไปบ่นนู่นบ่นนี่คอมเพลนว่าเออทำไมเขาไม่เป็นอย่างนั้นไม่เป็นอย่างนี้ ก็บอกได้เลยว่านี่คือธรรมชาติแล้วก็ตัวตนของเขา เขาไม่มีความมั่นคงในฐานะแล้วก็จิตใจด้วย ฉะนั้นเขามองหาที่พึ่งอย่างเดียว แล้วก็ เขาพร้อมที่จะออกจาก ความสัมพันธ์ กับใครก็ได้อะที่เหมือนกับว่าเขาคาดหวังจากคนคนนั้นไม่ได้ แล้วคนคนนั้นก็จะมาคาดหวังอะไรจากเขาไม่ได้ แล้วจะมาเปลี่ยนแปลง เขาให้เขามาทุ่มเทกับใคร ให้เขามาเอ่อรับผิดชอบชีวิตใคร อันนี้ไม่ใช่สไตล์เขา ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณลองคบกับเขาเนี่ย ท้ายที่สุดเนี่ย คุณก็จะต้องทนนะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะลองคบกับเขาดู แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ย มันก็อาจจะถึงจุดจบก็ได้ เพราะว่าคุณก็เหนื่อยอะนะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับที่การตัดสินใจของคุณ และถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ ก็กรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ